ครับ นี่คือไข่เห็ดระโงกนะครับ นี่คือสีเหลืองนะครับ ไข่เห็ดระโงกเหลืองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แม่นครับผม บ่ทันได้พ่นขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าน้อยแฮงก็บ่เอานะครับ ปล่อยไว้นี่ครับผม อันนี้คือ ผมว่ามันแซ่บกว่าเห็ดระโงกอีกนะครับ นี่ครับ หน้าตาบ่เป็นตากินนะครับ แต่ว่าแซ่บนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเห็ดเขาอีก่ำนะครับ ยังดอกน้อยๆอยู่ครับผม เบิ่งครับ นี่ครับ ยังดอกน้อยๆอยู่ครับ แต่ว่าก็ส่ำนี้ก็ใส่ได้แล้วนะครับ ดอกส่ำนี้บ่เอานะครับ วันนี้หลุดขึ้นมาแล้วครับผม เบิ่งครับ ยังดอกน้อยๆอยู่ครับ นี่ครับ แม่นเบิดครับผม เดี๋ยวผมจะเอาแค่ดอกที่มันพอเอาได้นะครับ นี่ครับ ดอกนี้ใส่ได้อยู่นะครับ เห็ดเขาอีก่ำครับผม ก็อาจจะยังเห็นบ่ทันหลายนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งขึ้นมานะครับ นี่ครับผม เห็ดมันเพิ่งออกนะครับ ดอกน้อยๆนะครับ ดอกน้อยๆนะครับ เบิ่งครับ เห็ดผึ้งแดงก็เห็นอยู่นะครับ นี่ครับ ดอกน้อยแฮงครับ เบิ่งครับ ดอกน้อยๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม กลับมาพบมาพ้อกับผมคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับ พามาเบิ่งเห็ดนะครับ ผมพามาหาเห็ดนะครับ ได้ยินข่าวว่ามีเห็ดออกอีกแล้วนะครับผม ก็เลยลองมาเบิ่งนะครับ รู้สึกว่าจะออกอีหลีนะครับ เพราะว่าผมเห็นไข่เห็ดระโงกแล้วนะครับผม อยู่ต่อหน้าผมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับผม บริเวณนี้ผมเคยเก็บนะครับ นี่ครับ ไข่เห็ดระโงกครับผม นี่ครับ ขาวๆนี่ครับ น่าจะกำลังจะออกอีกนะครับผม ครับ นี่คือไข่เห็ดระโงกนะครับ นี่คือสีเหลืองนะครับ ไข่เห็ดระโงกเหลืองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แม่นครับผม นี่ครับ อีกสองครับ อีกสองครับผม บ่ทันได้พ่นขึ้นมาเลยนะครับ หม่องนี้อีกสองครับ สามครับ แต่ว่าน้อยแฮงก็บ่เอานะครับ ปล่อยไว้นี่ครับผม ก็เดี๋ยวสิหาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้ผมจะพ้อเห็ดหยังแหน่นะครับ ก็ย่างมาพ้อเห็ดด่างแหนะครับ เห็ดนี่ผมมักแฮงนะครับ นี่ นี่ครับ เห็ดด่างแหนะครับ หน้าตาสิเป็นจังซี่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ เห็นหน้าตาจังซี่นะครับ อันนี้คือ ผมว่ามันแซ่บกว่าเห็ดระโงกอีกนะครับ นี่ครับ เบิ่งหน้าตาของเห็ดด่างแหนะครับ ให้ผมเลือกนะครับ แกงเห็ดละโงกระหว่างเห็ดละโงกกับเห็ดดังแหนะครับผมเลือกเห็ดอันนี้นะครับ ผมมักเห็ดอันนี้นะครับแซ่บนะครับผม เหมือนครับหน้าตาบ่เป็นตะกินนะครับแต่ว่าแซ่บนะครับผมบอกเลยนะครับ แต่ว่าหม่องนี้เห็นดอกเดียวนะครับปกติจะออกหลายนะครับ บ่ค่อยเห็นนะครับบ่ค่อยเห็นเห็ดหยังนะครับ น่าจะเริ่มออกใหม่นะครับเพราะว่าบ่ค่อยเห็นนะครับ หม่องนี้ อันนี้เห็ดกอนะครับเห็ดกอแดงนะครับหรือว่าเห็ดน้ำหมากนะครับ สงสัยมื้อนี้ ผมจะบ่หมานนะครับบ่ทันเห็น ปานใดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองเบิ่งปลานี่อีกจักหน่อยนะครับถ้าบ่มีเดี๋ยวจะเปลี่ยนปลาเบิ่งนะครับผมลองไปปลาหม่องอื่นนะครับลองไปเล่าอื่นนะครับผม ครับ เห็ดผึ้งออกอีหลีครับผมนี่ครับเป็นตัวนี้เป็นเห็ดเขาอีกำนะครับ ยังดอกน้อยๆอยู่ครับผมเบิ่งครับ นี่ครับยังดอกน้อยๆอยู่ครับ แต่ว่าก็ ซ้ำนี่ก็ใส่ได้แล้วนะครับ ดอกซ้ำนี่บ่เอานะครับวันนี้รุดขึ้นมาแล้วครับผม เบิ่งครับยังดอกน้อยๆอยู่ครับ นี่ครับแมนเบิร์ดครับผม เดี๋ยวผมจะเอาแค่ดอกที่มันพอเอาได้นะครับ นี่ครับ ดอกนี้ใส่ได้อยู่นะครับ เห็ดเขาอีกำครับผม ก็อาจจะยังเห็นบ่ทันหลายนะครับเพราะว่ามันเพิ่งขึ้นมานะครับ นี่ครับผม หาเบิ่งอีกแถวนึง มีอยู่แล้วล่ะ
หมูบ่ใหญ่สมัย
นี่เด้นี่เด้นี่เป็นน้ำน้ำเหมือนกัน
น้ำหน่อยเนาะ
เออ นี่เป็นซิปผุนอยู่นี่
โอ้ย
มันดอกหน่อยแห้งนะครับแนมแทบจะบ่เห็นเลยนะครับ ขั้นดอกลำนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่นะครับผม นี่ครับ ก็ค่อยๆหาครับเพราะมันแนมบ่ค่อยเห็นนะครับ เห็ดผึ้งแดงครับผม เห็ดผึ้งแดงนะครับ แต่มื้อนี้อาจสิ พ้อบ่หลายนะครับเพราะว่าเห็ดผึ้งจะออกใหม่นะครับผม น่าจะยังบ่ทันหลายนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมื้อหลังนะครับมื้อหน้านะครับ จังมาเบิ่งอีกนะครับผม ก็ได้แน่น้อยนึงนะครับเพราะว่าเห็ดมันเพิ่งออกนะครับดอกน้อยๆนะครับดอกน้อยๆนะครับเบิ่งครับ อันนี้ก็มากัน 3-4 คนนะครับ4 คนนะครับผม พอได้อ๋อนะครับ พอได้อ๋อก็มีเห็ด เห็ดผึ้งแดงก็มีนะครับ เห็ดผึ้งแดงก็มีนะครับ เห็ดผึ้งแดงก็เห็นอยู่นะครับ นี่ครับ ดอกน้อยแฮงครับ เบิ่งครับ ดอกน้อยๆครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเบิ่งใหม่นะครับ น่าจะดอกใหญ่กว่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ